และเรา เดินทางกันได้เลยค่ะ
ซานเลยโคริ
ไปไหนคะไม่รู้ เอิงเการิงกงเการิงงองค่ะ โอ้โหแต่งตัวมาจัดเต็มมากเลยค่ะเสื้อกันหนาว2ตัวนะคะคิดว่าในรถนี้อาจจะ ร้อนเกินไปสำหรับเรานี่ค่ะ อันนี้ได้แรงบันดาลใจในการพูดมาจากแม่เบรนทอน นะฮะ
คือใคร
แม่เบรนทอน สวัสดีชาวโลกนิดนึง ของฝากจากเชฟแพน
ผัวตี
อุ๊ย สิ่งที่ง่ายที่สุดในการ มาเที่ยว ก็คืออะไรรู้ปะ
จริง
ที่เนี่ยมันจะมีแมคโดนัลล์แล้วก็ KFC แล้วก็
ใช่
Subway เนาะเยอะมากอีดอก
เยอะมาก
แต่ว่า
มีเรโรเตอร์ด้วย
ก็ แต่ถ้าเราเคยไปเราก็กินแบบอาหารไทยเงี้ยแล้วว่ามันเสียก็ลอยขึ้นอยู่เนาะ
เยอะใช่ใช่ใช่
เออก็ลอยขึ้นอยู่เนาะ
ด้วยความคนไทยมันเยอะด้วยต้องกินเยอะๆต้องมีนั่นมีนี่
ใช่ไหม
อันนี้คนละอันจบ
เราก็เลย สวบ chicken wing
<laughs> อันนี้คือจะหมดไปแล้ว
แล้วก็ อะไรนะ
เป็นไฟ
เออเป็นไฟรายมันทอด
รู้ป่าวว่าที่แมคโดนัลล์อ่ะ
บอแฟนมาหาเพลง จังว่ากูจะออนคักเพลงอ่ะ กูอยากเล่า story แบบเสียงเพลงชิวๆเมียเก่าคนนี้
ปาด งามครับดู พุ่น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  งามเนาะ
ใส่เนาะ
วิว
ไม้หมุนหมุนอ่ะ
ซ้อมเหรอ ซ้อมรบ เฮ้ย มึงทำไมเครื่องบินมันเลิศจังเลยอะ ที่นี่เรียกว่าคายาม่า ที่ที่มีน้ำพุ พุ่งพรวดออกมาจากรูนะจ๊ะ อีดอกมาเที่ยวทีนึงก็คือจะเนี่ย
มึงต้องหาอะไรตัดไว้
กว่าจะได้รูป ลมลุกคลุกคลานอีดอก
แม้ที่ตัวเองอะถ่ายเสร็จแล้วอะ
อะไรกูยังไม่ได้ถ่ายเลยสักรูป
งั้นเรารีวิวไหม
อันนี้เราไม่ได้เล่นเกมกันนะเราชีวิตจริงเรียลิตี้
ไม่ we listen but we don't judge
We listen but we don't judge
We judge we don't listen but
We with you ไม่ได้ คิดมัด We with you ไม่ได้คิดมัดด้วยนะ <laughs> ดูสิ ดูสินะผู้คนมากมายก่ายกองนี่เห็นไหม
สิ
เราไม่ได้มาเล่นเกมนะคะวันนี้เรามาถ่ายรูป แล้วก็เรามาล่าแสงกัน
ใช่ มึงเป็นทีมใครกูเป็นทีมบีน้ำทิพย์
กูเป็นทีมตัวเอง กูเป็นแม่เกดแม่เกดเพราะว่าแม่เกดไม่เข้าแล้วซีซั่นเนี้ย
มีหน้า ไม่มาใช่ไหมเขายังมีปะเขาจะมีปะ
กูไม่รู้ แต่วันนี้เราต้องคุยกับกล้องนะ
อ๋อเหรอ
ยุ้งหลังสินะมีอะไร อ๋อให้กว่าจะได้รูปไปดูด้วยคนแบบโอ้ดูรูปแบบดูด้วยโอ้โอ้เนาะ กูนั่งรอไปเถอะอีดอกคนยังไม่ถ่ายก็ไม่ถ่ายแล้วก็เนี่ยที่ไปอ่ะต้องมีตั้งหลายที่เนาะมี 1 2 3อ่ะ
ใช่ มันจะแต่ว่ามันจะอยู่ที่โขดหินที่เดียว
ใช่ไหม
ใช่
วันเนี้ยเราก็จะถ่ายกับที่โขดหินที่เดียวอ่ะ
ยัง แยกไม่ออกเลยว่าตัวนี้กูอยู่ใครมี่ กูอยู่
เออ กูจะใครมา
กูอาการจะโคม่าตอนเนี้ย
อยู่ใครมา
เฮ้ยทำไมกล้องมึงสวยแต่กูดูสวยมากเลยตอนนั้น
เออกูสวยไม่คนถือมันสวยไง
ไม่กูก็
เอออ่ะดูอ๋อดูดูดู
ไม่ขอถ่ายหน่อยหน่อยขอถ่ายหน่อย
ดู ดู อ่ะยังไง วันนี้จะมาแค่วันนี้แค่วันเดียวเอ้ยที่เดียว
ใช่ เอาอีกค่ะ
มาที่เดียวมาอยู่ที่เดียวแล้วก็เนี่ย4
อยู่ที่เดียวที่เดียว
โมงเย็นแล้วฝนเดี๋ยวฝนก็จะตกละ
ตกแล้วเนี่ย
เนาะฝนก็ตกแล้วแล้วก็
เรายังมี
พระอาทิตย์ก็จะตกประมาณ 4-5 โมง
5 โมงจะตกจะฝนเอ่ยพระอาทิตย์ตกแล้ว
เออ ยังไง
จะตักอยู่กับก้อนหินก้อนเนี้ย
ยังไง กูยังไม่ได้ถ่ายเลยสักรูปเนี่ย อ่ะ
ให้พูดไหม ว่าไม่สักรูป มีหลักฐานนะ
กูยังไม่ได้ถ่ายเลยเอา
นางเซเวจุทง
เนี่ยนั่งรอเนี่ย
ไอายเปิดคำมาคำบอก
นั่งรอชะนีถ่ายรูปกูยังไม่ได้ถ่ายสักรูปเลยกูพูดเลย น่ะ กูยังไม่ได้ถ่ายเลยดูสัมภาระกูนะเนี่ยไม่ใช่สัมภาระกูนะ สัมภาระของใครก็ไม่รู้เนี่ย มีขนมเนี่ย
มีอะไรอยู่ในกระเป๋า
อ่ะ เอาโดรนมานะแต่ว่าเดี๋ยวชาวบ้านเขาด่า
เขาด่าค่ะ
เออเขาด่า
มันจะมีดมีดมีดอยู่ในหัว
มันจะไม่ เนี่ย แล้วเมื่อไหร่จะเสร็จ
เออ
เมื่อไหร่จะเสร็จ เนี่ยกี่โมงละ เนี่ย บ่าย 2:15ละ
แต่ว่าเรามีตั้งไปตอนอยู่ที่
เออเราเพิ่งมาถึงที่แรกอะ ที่แรก
<laughs>
เราได้แค่เนี้ยหินอะ เดินทางมา 2 ชั่วโมงอะ
อย่าบูลลี่
เดินทางมา2 ชั่วโมงน่ะ
เดี๋ยว
แล้วยังไงเห็นสีน้ำตาล
ไปถ่ายรูป
กูบอกแล้วว่ามาที่นี่ประมาณ48 รอบละ
ส่องเข้าไปข้างในนะ ถ้าดูว่ามันมีแดงๆขึ้น
ยังไง
แดงตรงไหน
นั่นก็อยากได้รูป นะ ยังไงกูยังไม่ได้สักรูปกูบอกเลย
เมื่อเคยบอกยังไม่ได้สักรูป เออ
อ่ะ
จบนะตอนเราตอนอะไร
มันจะได้เรื่องไหมมันจะได้เรื่องไหมกับกล้องอ่ะแล้วกล้องไม่ใช่แบบ
ถ่ายง่ายๆ
อัตโนมัติเออไม่ได้ถ่ายง่ายนะ กูจะบอกเลยนะกูจะทิ้งไว้2 คนเนี้ยแล้วกูจะนั่งรถไฟกลับบ้านเลย
อยู่ด้วยกัน อ้าวไม่รู้ว่าจะขับรถเอากูแล้วคนเฟียแล้วเขากลับบ้าน
จริงๆเออเดี๋ยวกูจะเอากุญแจรถเขากลับบ้าน
ไม่ ไม่ขับเลยนั่งรถไฟ
กูงงมากนะวันเนี้ยกูงงมากเลย เราอะ มากัน3 คน4 คน5 คนเนาะ4 คนเนาะ4
ถ่ายคนเดียว
คน
สี่คน
ก็ได้นะก็เหมือนกัน
กูงงมากเลย กูเบื่อมากอะไรกันอะ แล้วที่ที่2ก็รออยู่นี่เวลาที่เท่าไหร่เนี่ย นี่มาออกกองเนี่ยมาออกกองไม่ได้เงินสักบาท
ออกกอง
ไปยืนแถวนั้นตรงน้ำอ่ะ
นะ ไม่ได้เงินสักบาทเลยน่ะ
อืม
ดูหอไฟเนาะ
ไม่แค่
ท้องฟ้าสวยมากเลยอะ
กูสวยกว่า
สวยอยู่แต่ว่า อันนี้เลย สวยอยู่ ที่แปลว่า
สวยอีควาย กูเป็นคนสวยอีควาย
มา
ก็ยังไม่เสร็จอ่ะมึงไปต่ออ่ะ มึงจะลงไปในน้ำเลยไหม
ไม่ ถ่ายกับโกโขดหินก้อนไหม
เออมึงมุดเข้าไปในน้ำตรงนั้นเลย เอาหน้าไปใส่ในน้ำเลยใช่ถูก
อย่าทำมันจะทำจริง
เออ ไม่มึงไม่ใช่กบมึงเป็น เงือกผี
เอา
เงือกผี ดูจากสภาพน้ำเป็นน้
มองทางนี้มองทางนี้เออ
ำไม่ใช่ตะไคร่น้ำธรรมดานะ
ไม่ต้องมองเยอะ
น้ำขี้สีก ถ่ายรูปกับน้ำขี้สีก สวัสดีค่ะนี่ข้อ
มองทางซ้าย
เราเดินทางมา2 ชั่วโมงกว่าๆเพื่อที่จะมาถ่ายรูปกับน้ำขี้สีกนะคะ น้ำขี้สีกบริเวณนี้
เฮ้ยมันพ่นเข้าไปเนาะ
เออน้ำขี้สีก
กูเพิ่งเห็น เงียบตกแล้วกัน
แต่ว่าวิวข้างหลังนี้เราให้100
100 บาท
100 บาท แล้วเมื่อไหร่จะเสร็จสักทีกับน้ำขี้สีก
สีน้ำสวยมาก
เอามาดูมาดูเขาชอบ
เนี่ยถึงกูแล้ว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
นะ
เอายัง
แล้วเมื่อกี้บอกกูว่ากูไปน้ำขี้สีนะไอ้เหี้ย
เลยไปเลย
เพราะกูกับมึงเพื่อนกันกูกับมึงเพื่อนกันกูก็เลย
นี่
จะไป
ต้องได้ reference รูปเหมือนกัน
ถ้ามึงได้กูต้องได้
น้ำขี้สีค่ะ
ถ้ามึง5 กูจะ 10
อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ จะบินแล้ว
เราต้องทำยังไง
เออสวย
นั่นแหละนั่นแหละ
วิสวยมากน้ำขี้สีอ่ะ
ธรรมชาติสุดๆเพราะว่าอยู่กับน้ำขี้สีเปล่า
สวยสวยสวย
กูแอคได้ไม่นานหรอกเพราะกูเป็นไฮบูโฮล่า
ธรรมชาติสุดๆ
ไอ้ชอบท่านี้ว่ะตัวแม่เลยเนี่ย
อุ๊ย
เออเออเลย อ่ะแล้วดูรูปที่ได้
แล้วนี่
อ่ะต่อไปตามมึงแล้ว
ดูรูปที่ได้นะคะ
ไม่เอาก็ไม่เอา
อ๋อ
อีสีแม่งไม่รูปที่สวยว่ะ
สวย
เรา
กะหรี่ใช่ไหม
เป็นเกาหลีเนาะเราต้องทำตัวให้มันแบบเป็นตัวแม่นิดนึงพอตัวแม่ไม่มี
ไม่ต้องพยายามถ้าเป็นกะหรี่อ่ะ
อีควายเป็นอยู่แล้ว
รออันนี้รออันนี้รอ
มาดูสิ
สายรอ
รอเลย
อันนี้ใครอ่ะอันนี้คือภูสิตราหิหมาก
รอ
หี
ไม้พิลมไม้พิลมพร
หีหำมากอะไร
เมืองเรามีที่ที่มี1 2 3ที่เนาะแล้วที่ที่หนึ่งอ่ะเพิ่งถึง
มึงสรุปมึงจะเอาหีแล้ว เฮียเกิน ยังไม่จบ
ตอน บ่าย 2:20
แล้วจะเสร็จกี่โมง
แล้วจะกี่โมง
อ่ะ
อ่ะถ่ายกูอีกละ
อ่ะ
จะใส่เอ๊ะเอ๊ะ ถ่ายแอบถ่ายแล้วเนี่ยไม่เห็นรู้เลยว่าแอบถ่ายอ่ะ
ไปยัง
อุ้ยหล่อเกิน
อุ๊ย
ที่คว้าที่มุมอายมุมมอง
อ่ะ เดินก็ดูด้วยนะคะ
แสงวันนี้มันจริงใจด้วยแหละ
สรุปว่า
สรุปว่า
นะ เดี๋ยวที่ต่อไป
เออ
จะกลับบ้าน
มันจะยาก
กลับบ้านค่ะ เพราะว่า
ว่าจะไปถึงมันเนี่ย
หาทะเลาะ
พอมาใช่ไหมเราแวะไหนก็แวะคือมันไม่ถึงจุดสักที่อ่ะ
เหมือนบอมโบ้เห็นไหมอยู่นู่น
ใครมันขี้วีน มึง
ทำไมเราเป็นป้าขี้วินขนาดนั้นน่ะ
มันคนขี้วีน
ไม่เราเห็นแบบ
ไม่เราจะถึง signature ของคายาม่าแล้วนะ
เปิด
ตอนเนี้ย
Signature
เดี๋ยวยืนกับราวนี่รูปหนึ่งมาอยากได้ให้มันได้กับ
ก็คือ น้ำ
lighthouse เนี่ย เอาตรงนี้แหละ
ไม่เอาไม่ชอบ
ไลท์เฮา
พอหันมา
lighthouse lighthouse
ขึ้นสูงเลย ลมมันไม่มีมันก็เลย
มันต้องลมเหรอ
มันต้องคลื่นแรงๆแล้วน้ำมันจะพัดเข้ามาไง
ตอนนี้แม่งร้อนแล้วเนี่ย
น้ำมันจะกระแทก
เออ แล้วเสื้อกันหนาวสองชั้น
เป็นโบโบขึ้นมา
เสื้อตอนนี้อุ่นจนร้อนอ่ะ
แล้วจุดแล้ว destination คืออะไร ไม่เข้าใจ destination คือไม่ใช่ที่นี่
เออ
เราหยุดที่นี่นานมากอยู่
โคตรร้อนอ่ะตอนเนี้ย
ป้าอย่าวีนได้ไหม
จะตัดรูปแล้วนะ
ป้าอย่าวีน
ตรงไหน บอกมาซิว่าตรงไหน ถ่ายคักถ่ายเก่งกระดักกระดอก
มึงอะ
อ๋อ
เอา
สวยเหลือเกิน แสงสวยมาก สวยเหมือนดาราเลย ดาราที่ชื่อก้านแก้วอ่ะ
จะห้องอีก
นายแบบท่านหนึ่ง
ดีมาก เธอทำงานเก่งมาก เธอเป็น vlog ที่เลิศที่สุด My God
มีแล้ว
เพราะว่าความฝันอยากเป็น beauty
ที่บัคเกอร์ beauty blogger
beauty blogger
เป็นยูทูบเบอร์
YouTuber
ลอง pan กล้องไปฝั่งนู้น
แฟนมันแหละ
ลอง pan กล้องไปฝั่งนี้
ใครบ่นนะว่าเราจะไม่ถึงจุดหมายนะ
โอเคปะกัน
เอออีสัตว์
เออ
คืนดีกับเขา พวกมึงพลาดกันแล้ว
โอ้ my god กูพลาดแล้ว ก้อนเมฆอะนะ
ที่ไหนนะเนี่ย กรุงริงกิง
I don't know.
กิงลิงกุง
วูลองกอง
อ่าไม่
No, it's not วูลองกอง
มันเลยอุ้ยตรงนู้นสวยนะ ดูเพื่อนๆ
โอ้
ไม่เห็นภูเขาด้วยอ่ะ
สรุปได้ไม่ได้
ได้
รูปอะ
ได้
อย่ามาเป็นคนเอาแต่ใจตัวเองนะ ถ้าเอาแต่ใจตัวเองก็ถ่ายรูปเองเลยนะ
ไม่เป็น ไม่ถ้าเราใจมันจะเป็นคูณ3เลยดิวันเนี้ย
โอ้
กูเว้นสักคนก็ได้ก็ไม่อยากเป็นคนน่าสนใจ
นู่น
ใช่ค่ะคุณเอาแต่ใจ
ไม่
เอาแต่ใจตัวเองทำไม ถ้าเอาแต่ตัวเองก็ถ่ายรูปเองไปเลยนะ
เป็นอะไร ก็ถ่ายไปเลยตั้งกล้องถ่าย10 วิไปเลย
แต่ถ่ายกูก่อนสิ <laughs> มาได้ไหมถ่ายมาถ่ายใหม่
ถ่ายให้กูก่อนนะแล้วค่อยถ่ายให้ตัวเอง
ไม่ฉันถ่ายแล้ว
เออ เนี่ยแสงดี
ฉันมีแต่วิดีโอเนี่ยพวกเธอมีรูปที่สวยงามมาก แต่ฉันไม่ได้เลยรูปนะ
เอา บ้าอย่าบ่นอย่าบ่นได้ไหม
ชุดกูไม่ได้วันเนี้ย
ชุดไม่ได้ก็ถอดออกแล้วก็ใส่บิกินี่
ใช่ไหมกล้องสวยจัง
กล้องใคร
ถ่ายรูปให้หน่อยดิ
กล้องภูสิทธิ์ใช่ไหม
เนี่ยเราเมฆข้างหลังกำลังสวยเมฆข้างหลังสวยมากดูดิ
ถ่ายให้เขาเลยสิ เดี๋ยวนะ
เออถ่ายรูป ถ่ายรูปมุมนี้ถ่ายเลย
ถ่ายยังไง
มาเลยโอเคเลย
เกมก็
เออไม่มันเหมือนกันจะคืมแล้วอ่ะเฟิร์น
นะ
ขาพาดคอเลย
กลางออกอย่างเงี้ย
ยังไงเล่า
เอาอย่าวีน เออ
แม่จะวีนะ
เอามันได้แล้ว เอาไม่ต้องมาพันขึ้นอย่างนี้ ลอง ไม่ข้างๆดีกว่า ให้มันอันหนึ่งสูงอันหนึ่งต่ำ
ไม่เอาติไม่ชอบแบบนี้
สูงไป
ติไม่ชอบ
สูงไป
พอแล้ว
มันจะออก
ไป
เอาไปถ่ายให้หน่อยเอานอก
นี่
ดูความวุ่นวายของนาง
กูต้องเอาแล้วกูเอาขึ้นให้เนี้ย
วุ่นวายมาก วุ่นวายเนาะ
ไม่อันนี้มันยังไม่ถ่ายเลยไปถ่ายก่อน ชอบยืนเหรอ
วุ่นวายอะ
ถ่ายแล้วนี่
เอาเหรอ เอามานั่งมา
เมืองสะดือปะนะ
มึงมานั่งมาไหน
อย่ามาให้กับกูอื่นงาน เบิ่งมันเฮ็ดสู่เบิ่งมันเฮ็ด กูก็งานอยู่เด้อ
ใส่ดื้อ เขาบอกว่าใส่ดื้อมึงใส่ดื้อ
กูก็งานคือกันเด้อ
ไม่เซ็กซี่ตรงไหน
ฉันจะนั่งฟัง
มึงเสือกพุงออก
ฉันจะนั่งชม
มึงมา
ตอนเนี้ย
วิวฉันจะนั่งชมวิวดูนู่นดูนี่
นั่งนี้มุมเนี้ย ขนาดเครื่องกูยังสวยเลย นั่งนั่งนั่ง
อ๋อ